รายการหมายข่าวนิวทีวีเรามีแฟนเพจนะคะท่านผู้ชมที่จะติดตามรายการย้อนหลังเนี่ยถ้าไม่เข้าไปในเว็บไซต์ของ นิวทีวี ก็เข้ามาในแฟนเพจของเราได้เราก็จะตัดรายการเป็นเบรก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 ต่างๆเอามา rerun ให้ท่านผู้ชมดูได้อีกรอบหนึ่งวิธีการเข้าไปก็ไปคลิกไลค์ในหมายข่าว นิวทีวี สิบแปด สแลช ยี่สิบแปด นะคะหมายข่าว นิวทีวี สิบแปด สแลช ยี่สิบแปด ซึ่งตอนนี้ภาพไทม์ไลน์เป็นเอ่อพระนะพระเอ่อเป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จพระเทพนะคะรวมถึงภาพโปรไฟล์ก็เป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จพระเทพค่ะก็เข้าไปกดไลค์ได้นะคะแล้วก็ติดตามรายการหมายข่าวของเราได้ช่วงของหมายข่าวต่างประเทศเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายรายการนะคะตอนนี้ก็กำลังตัดข่าวต่างประเทศกันอยู่มือเป็นระวิงเลยทีเดียวมาดูสรุปข่าวกันก่อนค่ะสรุปข่าวทั่วทิศทั่วไทยกับคุณวาสนาพงศ์วิชัยยะค่ะ
ขอเริ่มต้นที่วันนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก โดยเรือพระที่นั่งมหาจักรี ใช้เวลาประมาณ เก้า เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงธันวาคม ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศกว่า สิบ ประเทศ และได้สองมหามิตรที่สำคัญคือรัสเซียและเยอรมนี จากงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลดีมาก โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสัน วัฒนางกูล บันทึกไว้ว่า การเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกนั้น ราชสำนักยุโรปได้ยกย่องนับถือพระองค์ท่าน ในฐานะพระมหากษัตริย์แห่งเอเชียที่เท่าเทียม ทรงมีพระราชจริยวัตรที่อ่อนโยน นุ่มนวล วางพระองค์อย่างสง่างาม รักษาพระเกียรติยศแห่งพระมหากษัตริย์แห่งสยาม รวมทั้งยังทรงปฏิบัติพระองค์และตอบโต้ชาวยุโรปได้อย่างเฉียบคม ทันเหตุการณ์ สร้างความประทับใจแก่ทุกผู้ทุกนาม อังรีดูนัง แล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจด้วยการให้โลหิต สภากาชาดไทย เชิญชวนประชาชนทั่วไป บริจาคโลหิต เตรียมพร้อมรับมืออุบัติเหตุ ในช่วงหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันนี้ถึง สิบห้า เมษายนศกนี้ ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ประเวศ นายณัฐวุฒิ สุวรรณรัตน์ หรือมาริโอเมาเลอร์ ดารานักแสดงชื่อดัง เสี่ยงดวงจับใบดำใบแดง ในการเกณฑ์ทหารปีนี้ โดยมาริโอเมาเลอร์ ลำดับการคัดเลือก สามร้อยสิบสี่ ด้านมุ้ย ธีรศิลป์แดงดา ศูนย์หน้าตัวเก่ง กิเลนผยอง เมืองทองยูไนเต็ด สมัครใจเป็นรั้วของชาติ เข้ากองทัพอากาศผลัดหนึ่ง นายเทมาก นายสำริด บัณฑิตกฤษดา นักธุรกิจพันล้าน เจ้าของบริษัทสัญญาประกันภัยจำกัดมหาชน ประธานสโมสรฟุตบอล อินซีเพื่อนตำรวจ เข้าร้องขอความเป็นธรรม ต่อตำรวจกองปราบปรามว่า ถูกกลุ่มมาเฟียกรรโชกทรัพย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท พร้อมขู่ฆ่า เหตุเกิดตั้งแต่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นมา รัชดาภิเษก ปปส.เปิดประชุมร่วม สี่ ประเทศ คือไทย จีน เมียนมา และสปป.ลาว ขยายความร่วมมือ แม่น้ำโขงปลอดภัย ระยะที่สอง ระดมสมองสกัดกั้นกลุ่มผู้ค้ายา ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม ถึง สิบสอง มีนาคม สามารถโจมตีขบวนการค้ายาเสพติดได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง จับกุมผู้กระทำผิดกว่า สามพันสามร้อย ราย ยึดยาเสพติดอีกจำนวนมาก นครบาลสี่ ทีมสืบสวนสอบสวนจากหลายหน่วยงานของตำรวจนครบาลกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายที่บุกเดี่ยวปล้นแบงค์ทหารไทย สาขารามคำแหง หกสิบสี่ กวาดเงินไปได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คดีคืบหน้าไปมาก แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ตำรวจแจ้ง มหาชัย กรมเจ้าท่า ลงพื้นที่องค์การสะพานปลา สมุทรสาคร ตรวจสอบทะเบียนเรือและใบอนุญาตใช้เรือ รวมถึงสอดส่องดูแลสภาพความเป็นอยู่ของแรงงานประมง ทั้งคนไทยและต่างด้าว ขานรับกระแสต้านการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาติ ชัยภูมิ ลูกหลานเจ้าพ่อเมืองพญาแล จัดเทศกาลถนนสายหม่ำ ช่องสามหมอ ของดีคอนสวรรค์ โดยทำหม่ำ ยาวที่สุดในโลกกว่า แปดสิบเก้า เมตร เป็นของฝากรับวันสงกรานต์ ทั้งนี้หม่ำ เป็นภูมิปัญญาไทยในการถนอมอาหารของชาวอีสาน สืบเนื่องมานับร้อยร้อยปีแล้ว หม่ำ คล้ายไส้กรอกอีสาน ส่วนใหญ่ทำจากเนื้อ หม่ำ หน้าหม่ำ ลำปาง นางสาวเกตวดี เกิดวิบูลย์ คุณแม่วัย สิบเจ็ด ปี ชาวแม่ฮ่องสอน คลอดลูกในห้องน้ำบนรถทัวร์ ขณะจะไปเชียงใหม่ โชเฟอร์ รีบจอดรถขอความช่วยเหลือจากตำรวจจราจร บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้า เมืองลำปาง ผลปลอดภัยทั้งคู่ ผู้โดยสารตั้งชื่อให้เด็กว่าน้องรถทัวร์